ทีนี้สลับมาดูประเด็นเรื่องของการแอบอ้างใช้รูปกันบ้างดีกว่านะคะคุณผู้ชมคือจริงๆเนี่ยไม่เว้นแต่พวกเรานะ
ค่ะ
คนดังโดนกันเป็นประจำอย่างเช่นเคสล่าสุดเนี่ยก็คือของคุณมาวินกับคุณตู่ปิยวดี-มาวินนะคะบอกว่ามีการนำรูปของสองคนนี้ไปใช้ในการโปรโมทงานใช้โปรโมทงาน
อืม
Playday Market ช็อปนี้เพื่อน้องแล้วทีนี้เนี่ยก็เลยมีการมาแจ้งความเอาผิดนะคะว่าเอารูปเนี่ยไปแอบอ้างแล้วเหมือนว่าเอารูปไปใช้แอบอ้างในการโปรโมทงานซึ่งเจ้าตัวไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับงานนี้ซึ่งปกติแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่าจะมีการใช้อะก็จะต้องมีการขออนุญาตเจ้าตัวก่อนใช่ไหมคะแต่ดูจากมุมภาพเนี่ยน่าจะเป็นของห้างสรรพสินค้าชื่อดังแห่งหนึ่งใจกลางเมืองอ่าโดยที่ช่วงเช้าวันนี้ค่ะนายมนชัยจงไกรรัตนกุลหรือว่าทนายแก้วนำหลักฐานเข้าไปแจ้งความกับตำรวจปอทนะคะเพื่อดำเนินคดีกับบุคคลที่นำรูปภาพของคุณตู่ปิยวดีกับคุณมาวินนะคะเอาไปแอบอ้างทนายแก้วบอกว่าตนเองเนี่ยได้รับมอบอำนาจจากคุณมาวินและคุณตู่ให้มาแจ้งความดำเนินคดีกับบุคคลที่แอบอ้างนำภาพบุคคลทั้งสองไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตซึ่งทางคุณมาวินและคุณตู่ก็ทราบเรื่องนี้เมื่อ
อืม อืม
ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมามีคนที่เข้าใจผิดหลงเชื่อไปซื้อบูธขายของในงานนี้ค่ะคุณผู้ชม
อา
นี่แหละมันเลยเป็นความเสียหายเกิดขึ้นมาพอมีคนไปซื้อบูธขายของในงานนี้ค่ะก็คืองานเนี่ยจัดช่วง
ค่ะ
ยี่สิบแปดถึงสามสิบ มีนาคมจัดขึ้นที่บริเวณลานหน้าเซ็นทรัลเวิลด์โซน บี นะคะแล้วพอติดต่อสอบถามมาว่าทั้งสองคนจะไปร่วมงานนี้หรือเปล่า คุณตู่คุณมาวินก็งงสิคะอ้าว
ไม่ทราบมาก่อนเลยเออค่ะ
ฉันจะไปร่วมงานนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ คนซื้อบูธเขาซื้อด้วยความเชื่อมั่นจากรูปหน้าปกนี้ใช่ไหมคะว่าเดี๋ยวจะมีคนดังมาร่วมงานมีคนในวงการ
ค่ะ อืม
ก็จะทำให้มีแบบประชาชนน่ะอาจจะมาอยากรอเจอมาเดินงานกันเยอะก็เลยถามว่าอ่ะติดต่อซื้อไปแล้วมาถามคุณตู่คุณมาวินซิมาวันไหนมาร่วมงานหรือเปล่าเจ้าตัวงงเลยค่ะคุณผู้ชมฉันจะไปร่วมงานตั้งแต่เมื่อไหร่ฉันไม่ทราบเรื่องก็เลยต้องมาแจ้งความเพื่อเป็นการเอาผิดนะคะซึ่งทำให้ผู้เสียหายทั้งสองคนเนี่ยพอเข้าไปตรวจสอบ
ค่ะ อาค่ะ
Facebook ที่ชื่อว่า Playday Market ก็ทราบว่าถูกนำภาพและชื่อไปโพสต์พร้อมกับข้อความว่ามาวินฟินเฟอร์และข้อความเชิญชวนว่า ยี่สิบ บูธสุดท้ายแล้วนะคะรีบจองก่อนเต็มแล้วก็พบกับกิจกรรมประมูลของรักจากศิลปินชื่อดังเงินทั้งหมดบริจาคกับองค์กรก็ว่ากันไป
อืม
ผู้เสียหายทั้งสองคนก็ได้ติดต่อไปทางแอดมินเพจดังกล่าวอะค่ะซึ่งก็รับปากว่าจะแก้ไขให้จนถึงบัดนี้ผ่านไปเกือบครึ่งเดือนแล้วนะยังไม่มีการแก้ไขหรือว่าลบโพสต์ดังกล่าวแต่อย่างใด
ค่ะ
ก็ทำให้ผู้เสียหายทั้งสองคนเนี่ยได้รับความเสียหายจากการถูกแอบอ้างอะค่ะเพราะว่าในความเป็นจริงแล้วเนี่ยช่วงเวลาดังกล่าวผู้เสียหายทั้งสองคนเดินทางไปทำธุระที่ต่างประเทศที่สำคัญคือทั้งคุณตู่และคุณมาวินเขาบอกว่าทั้งสองคนไม่ได้ตกลงจะไปร่วมงานด้วยนะคะไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องหรือส่วนได้ส่วนเสียแต่อย่างใดประเด็นคือไม่ได้อนุญาตให้นำภาพไปใช้เพื่อการโฆษณาในการหาประโยชน์ในทางในทางการค้าแต่ประการใดด้วย ซึ่งการกระทำดังกล่าวนี้ค่ะทำให้ผู้เสียหายทั้งสองคนได้รับความเสียหายเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์นะคะ ก็เลยมอบหมายให้ทางด้านของทนายแก้วเนี่ยมาแจ้งความร้องทุกข์ดำเนินคดีกับบุคคลที่นำภาพไปใช้โดยไม่ได้รับอนุญาตตามกฎหมายค่ะ
มีเพจเพจหนึ่งเนี่ยได้มีการเอารูปของคุณมาวิน และก็คุณตู่ปิยวดีเนี่ยขึ้นมาแอบอ้าง จนทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยหลงเชื่อว่าในงาน Playday Market เนี่ยจะมีบุคคลสองท่านนี้ก็คือคุณตู่กับคุณมาวินมาร่วมงาน ซึ่งในความเป็นจริงแล้วบุคคลสองท่านนี้เนี่ยไม่ทราบ แล้วก็ไม่เคยได้รับการทาบทามมาก่อนเลยนะครับ จนส่งผลทำให้ประชาชนหรือว่าพ่อค้าแม่ค้าหลายท่านเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดพลาด แล้วก็ได้มีการไปจองบูธอะไรก็ตาม จนวันนี้เนี่ย ผมก็ได้มีการมาแจ้งความ
กับพนักงานสอบสวน
กับพนักงานสอบสวนครับ
ปอทนะครับ
ปอทครับ มีการนำภาพแล้วก็มีการนำข้อความต่างๆ ไปลงแอบอ้างในเพจ ซึ่งก่อนมาพบพนักงานสอบสวนเนี่ยผมก็ได้ไปการไปดูนะครับ ปรากฏว่าก็ยังไม่ได้มีการลบออกจากโพสต์ของเขา นะครับ ก็เลยได้มีการพูดคุยกับทางคุณตู่แล้วก็ทางคุณมาวินว่าเราก็ควรจะต้องรักษาสิทธิ์ในครั้งนี้ เพื่อที่จะให้พนักงานสอบสวนเนี่ยดำเนินคดีตามความผิดฐานพรบคอมมาตรา สิบสี่ นะครับ เพื่อให้บุคคลนี้ได้รับโทษในกรณีที่นำภาพเขาไปลงเผยแพร่
เบื้องต้นพนักงานสอบสวนก็เลยรับแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ด้วยนะคะ เพื่อที่จะดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ
โอ้จริงๆเป็นเรื่องใกล้ตัวเนาะอย่างบางทีสมมุติเราโดนแอบอ้างนะบางทีเราไม่รู้เรื่องด้วยนะถ้าไม่มีคนรู้จักมาทักเนี่ยเราไม่รู้นะซึ่งกว่าที่เราจะรู้ตัวก็เกิดผู้เสียหายขึ้นมาแล้ว
อืม ใช่ค่ะ อืม
อืม